สยามวาระ
จากภัยพิบัติที่เกิดขึ้น เราได้เห็นพลังจิตอาสาของผู้คนจากทั่วสารทิศโดยไม่แบ่งเพศและวัย มาบรรเทาทุกข์ผู้ที่เดือดร้อน แม้ว่าส่วนหนึ่งของผู้ที่มาช่วยเหลือนั้น จะมีสถานะเป็นผู้ประสบภัยด้วยก็ตาม สิ่งนี้เองทำให้เกิดปรากฏการณ์ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของสังคมไทย ซึ่งจะตราตรึงอยู่ในความทรงจำแม้ว่าภัยพิบัติจะผ่านพ้นไปแล้วก็ตาม พี่หนูเหน่งมีประสบการณ์ในการทำงานภัยพิบัติในเมืองไทยอย่างที่สึนามิหรือว่าโคลนถล่มภาคเหนือเงี้ยค่ะ แล้วกับน้ำท่วมที่ผ่านมาปรากฏการณ์จิตอาสาเป็นยังไงบ้างคะในบ้านเรา
โอ้ยออกมาเยอะมาก
ค่ะ
นะออกมาเยอะมากก็ เห็น คนหนุ่มสาวจริงๆเห็นทุกกลุ่มแหละนะผมทำงานมีตั้งแต่คนหนุ่มสาวยันไปถึงผู้สูงอายุอะ retire แล้วก็ยังมาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าถล่มทลายเป็นปรากฏการณ์ที่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ ออกมาชัดเจนแบบนี้มีคนออกมาเยอะแต่ก็ยังมีปัญหาในการทำงาน
การบริหารจัดการอะไรที่มันเยอะๆเนี่ย อันนี้จะยากนะนี่เรื่องหนึ่งสองมันเป็นสถานการณ์ที่อยู่ในช่วงภัยพิบัติสถานการณ์ภัยพิบัติเนี่ยมันเรียกว่ามันมีความโกลาหลอยู่ในตัว
ค่ะ
มีอาสาสมัครจำนวนมากเข้าไปอยู่ในภาวะโกลาหลเห็นไหมฮะมันยากอยู่แล้วนะมันก็ทำให้มันยกกำลัง ในความยุ่งยากมากขึ้น ประการที่3เนี่ย คนที่จะไป ทำหน้าที่หลักในการบริหารจัดการความสลับซับซ้อนความวุ่นวายเนี่ยมันน้อยมาก
คือคนออกมาช่วยกันทำงานเยอะแต่คนที่จะควบคุมดูแลส่วนหนึ่งคือ
ใช่ บริหารจัดการ
จะบริหารจัดการอาจจะน้อย
ใช่อันนี้ยาก
ค่ะ
สุดท้ายก็ไปกันได้แต่ว่าเรียกว่าทุลักทุเลกันน่าดู
20 กว่าปีกับการทำงานอาสาในเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยค่ะน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยเจออะไรใหม่ๆในครั้งนี้บ้างไหมคะ
เพราะว่าผมไม่เคยทำงานในช่วงที่เกิดระหว่างภัย
ระหว่างภัย
คือมันมี3ช่วงในทฤษฎีการจัดการภัยพิบัติ
ค่ะ
1ก็คือช่วงป้องกัน2ก็คือช่วงที่เกิดเหตุ3ก็คือช่วงการฟื้นฟู ผมเนี่ยจะอยู่ในงานฟื้นฟูกับงานป้องกัน
ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยสถานการณ์มาเรียกร้องให้เราเข้าโดดเข้าใส่เลยในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ถึงแม้ไม่ได้ไปจมน้ำเองนะฮะแต่ว่าไอการทำงานอาสาสมัครกับเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันเหมือนเราต้องว่ายน้ำคือตัวเองไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะมันความโกลาหลอะไรเงี้ยมัน โอ้มันวุ่นวายมากนะถึงขนาดต้องย้ายที่ทำการนะย้ายศูนย์นะ center ทั้งหมดหนีภายใน1วันครึ่งวันนะหนีน้ำอ่ะเพราะโดนน้ำเองนะแล้วก็โอ้โหเป็นการทุลักทุเลนะไอการทำงานอาสาสมัครในภาวะวิกฤตเนี่ย
ค่ะ
กฎข้อแรกเลยที่พวกเราจะต้องรู้เลย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่ผู้ประสบภัยแต่เราเสมือนผู้ประสบภัยเพราะว่าเราโดดเข้าไปในภาวะวิกฤตโดยธรรมชาติของงานภัยพิบัติเนี่ยวิกฤตการณ์นั้นนะมันจะกระทำต่อคุณเลยดังนั้นขณะที่คุณกำลังช่วยคนอื่นเนี่ยคุณจะต้องทำอีกอย่างหนึ่งคือเอาตัวเองรอด
ค่ะ
ไปพร้อมกัน
คุณสมบัติของอาสาสมัครต้องมีอะไรบ้างคะอย่างถ้าเกิดปาล์มเนี่ยอยากจะทำอย่างจริงจังขึ้นมาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ย ทำได้ไหมทำอะไรได้บ้าง
งานอาสาสมัครมันทำได้ในหลายมิตินะ
ค่ะ
คีย์มันก็คือว่าคุณจะต้องเรียนรู้ต้องเป็นนักเรียนรู้ตัวฉกาจเลยสองเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่มีต้องยืดหยุ่นไม่งั้นมันจะพังคุณตัวปัญหาหรือตัวงานสภาพการในณวินาทีนั้นนะ
ค่ะ
มันจะเข้าตีคุณจนคุณไม่สามารถยืนอยู่ได้บางทีมันจะปั่นคุณเป็นบ้านะคุณจะเพี้ยนเอาอะ
ถ้าเกิดว่าพูดถึงเมื่อเกิดภัยพิบัติขึ้นแล้วอะค่ะเรามีแผนรับมือที่เป็นแผนจากรัฐที่สามารถจะเป็นขั้นตอน1 2 3 4สามารถใช้ได้กับทุกที่เรามีอย่างนี้หรือยังอะคะหมายถึงที่ต่างประเทศมีอะค่ะพี่หนุ่ย
ภัยพิบัติยังไงมันก็จะเกิดขึ้นนะคือ การเตรียมการก็ดีก็เตรียมนะต้องทำนะทำให้ถึงที่สุดแต่ว่า มันจะต้องมีตำราอีกประเภทหนึ่งอ่ะผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแต่ว่ามันจะเป็นตำราที่สถานการณ์ไม่เป็นไปตามแผนเลยคุณจะต้องมีความสามารถยืดหยุ่นสามารถปรับตัวให้ได้ตรงนั้น
ตอนนั้นแสดงว่า พลังของภาคประชาชนน่าจะมีส่วนสำคัญมากๆถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
สังคมอาจจะทั้งสังคมความคิดที่ผิดมากเลยในเรื่องการแจ้งภัยพิบัติคือโยนเรื่องนี้ให้กับรัฐเรื่องนี้ผิดกอดรัฐกอดไว้เองก็ผิดสังคมไปโยนว่ารัฐต้องทำเรื่องนี้ก็ผิด
ค่ะ
เรื่องที่ต้องทำอันดับแรกๆคือสร้างความพร้อมของสังคมให้มันกลายเป็นว่าทำการอย่างเช่นการดูแลตัวเองเมื่อเกิดภัยอะไรอย่างเงี้ย
เราจะทำยังไงให้ปรากฏการณ์จิตอาสาเนี่ยค่ะไม่ได้เป็นแค่แฟชั่น เป็นเทรนด์เป็นสิ่งที่มาแป๊บเดียวก็หายไปทำยังไงให้มันอยู่ยั่งยืนนะคะพี่หนูริง
ต้องทำให้คนในสังคมมันรู้ว่า ปัญหามันยังไม่หมดไป
นี่น้ำท่วมหมดไปแล้วปัญหายังไม่หมดเหรอคะ
ยัง มันไม่ใช่ช่วยกันแค่ตอนมีน้ำท่วมมีฟื้นฟูมันต้องไปฟื้นฟูดูซิตรงนี้โรงเรียนชุมชนอะไรทั้งหลายจะช่วยกันยังไงอันนี้ฟื้นฟูพื้นที่ที่ประสบภัยนะยังไม่รวมไปฟื้นฟูในพื้นที่ที่มันจะต้องทำเรื่องการฟื้นฟูเรื่องระบบนิเวศอะไรเงี้ย
พี่หนูริงมีมุมมองยังไงกับการทำงานของวัยรุ่นในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาที่ออกเป็นอาสากันนะคะ
ดีเลยฮะ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่า ผมคิดว่าเขาก็รอโอกาสนะ
ค่ะ
คือวัยรุ่นเนี่ยเขามีพลังงานเหลือเฟือเลยเหมือนลูกระเบิดเลยล่ะ <laughs> เพียงแต่ว่าสังคมเนี่ยในกิจกรรมทางสังคมเนี่ยมันไม่เปิดโอกาสที่จะมีรูปแบบกิจกรรมที่เขาจะปลดปล่อยพลังงานได้อย่างแบบเนี้ย นะเรียกว่าเต็มแม็กเลยปลดปล่อยเป็นงานที่สอดคล้องกับช่วงวัยนะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือสามารถประยุกต์ใช้หรือเข้าใจหลักการนี้ได้นะและจับคู่ระหว่างคนหนุ่มสาวกับการทำงานอาสาสมัครได้เนี่ย เป็นเรื่องที่ดีมากเป็นเรื่องที่ดี
ลักษณะการทำงานของพวกเขาค่ะ จุดเด่นหรือว่าข้อจำกัดของวัยรุ่นที่มาทำงานอาสาช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
จุดเด่นของเขาคือพลังงานเขาเหลือเฟือ
ค่ะ
นะ มีเงื่อนไขน้อยนะคือหมายความว่าเขาสามารถทำงานกรำงานได้แต่ว่าถ้าจะให้เขาคิด
วิเคราะห์ปัญหา
อะไรที่มันปวดหัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะยากละ นะ หรือไม่งั้นผู้ที่คิดก็ต้องไปทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือผมคิดว่าต้องทำให้ได้สองอย่างนะคือถ้าเรามาใช้แรงงานก็ต้องคิดเป็นด้วยถ้าคิดเป็นก็ต้องโดดไปทำใช้แรงงานด้วย
ค่ะ
นะมันก็จะได้สมดุล
มันมีคำวิพากษ์วิจารณ์นะคะบอกว่าปรากฏการณ์จิตอาสาเนี่ยมันเป็นแฟชั่นของคนชั้นกลางคือทำแล้วเท่อะไรเงี้ย พี่หลิงมองว่ายังไงคะ
ภาพที่เราเห็นเป็นคนชั้นกลางมากเนี่ยเพราะว่าสื่อในเมืองไทยมันอยู่กรุงเทพ แล้วก็ไปจดจ่ออยู่กับภาพที่มันมีการเคลื่อนไหว อยู่ในเมืองเป็นหลักยิ่งรอบนี้วิ่งไปกันใหญ่เลยอยู่ดอนเมืองอยู่อะไรใช่ไหมครับงั้นคนกรุงเทพก็เลยออกมาเล่นมากคนเมืองทั้งนั้นเนี่ยคนกรุงเทพมันก็เลยกลายเป็นประมาณว่าภาพของอาสาสมัครคือภาพของคนเมือง ไม่จริง นะครับมันเป็นภาพหลอกสิ่งที่เป็นจริงก็คือว่าคนที่เป็นอาสาสมัครนี่มากกว่าความเป็น คนที่เป็นคนชั้นกลางหรือเป็นคนเมือง เพียงแต่ว่าข้อจำกัดในการเล่าเรื่องหรือปรากฏการณ์นี้ออกมา สู่สาธารณะเนี่ยมันน้อยกว่า
อ๋อ
หมายว่าคนในชนบทคนในทุกที่เขาก็ช่วยกันเต็มที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ในบรรดาอาสาสมัครวัยรุ่นที่มาร่วมทำงานด้วยกันเนี่ยค่ะมีคนไหนที่เข้าตาทำงานเก่งพอจะเป็นอาสาสมัครอาชีพได้บ้างไหมคะ
จริงๆก็มีหลายคนนะ
ค่ะ
มีหลายคนแล้ว ก็มีคนอยู่มีอยู่กลุ่มหนึ่งที่เราเรียกอาสาลอยแพ
อาสาลอยแพ
อาสาลอยแพหรืออาสาจัดหนักเลยว่ากันไปนะครับ
ค่ะ
ผม มีโอกาสได้ร่วมงานกับเขาแล้วก็ได้ไปอยู่ภายใต้การนำของเขาด้วยนะเขาชื่อว่าน้องแชมป์นะครับเขาก็ ภารกิจแกก็คือว่าเขาจะเอาพวกเขาเนี่ยก็จะเอาอาหารเนี่ยไปส่งให้กับชาวบ้านที่ติดอยู่ข้างในรถเรือก็ไปลำบากใช่ไหมครับไม่มีคนจะไปเขาก็จะไปคำถามคือเขามีอะไรไม่มีอะไรเลยเรือก็ไม่มีครับ ผมก็บอกว่ามีแค่แพเอาไหมมาเอาไปหรืองั้นก็มาช่วยกันต่อมาทำแพกันนะครับเขาก็มาช่วยกันทำแพเขาออกแบบแพของเขาเองซึ่งมีลักษณะพิเศษอะไรเงี้ยแล้วก็ขนขึ้นรถเมล์แล้วก็ไปทำกัน
คือการเดินทางของผมก็คือเอารถเมล์ไป ก็คือจะติดต่อทางขสมกให้เขาสนับสนุนมา ก็คือเอารถเมล์ไปจอดให้ใกล้บริเวณที่ผมจะลงพื้นที่มากที่สุด แล้วก็ เอาแพเอาเรือลงแล้วก็ขนของทุกอย่างลงแพลงเรือแล้วก็ลากเข้าไป คือตอนนี้มันก็มีอีกที่หนึ่งก็คือว่าพุทธมณฑลสายหนึ่งเขาก็ต้องการให้ไปช่วยเหมือนกันเป็นการแยกขยะ ชีวิตปกติก็คือ ก็เหมือนเด็กทั่วไปครับแต่ว่าเหมือนกับเราได้เข้ามาอยู่ในสังคมเกี่ยวกับงานอาสาอะไรพวกนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือทางบ้านผมก็ค่อนข้างที่จะชอบงานพวกนี้ก็เหมือนสนับสนุนกันมาตั้งแต่แรกๆก็คือก็จะเหมือนมีสังคมที่แบบเขาคอยบอกว่านะตรงนี้มีตรงนี้ต้องการให้ไปช่วยอะไรประมาณนั้นเริ่มทำอาสามาถ้าแบบเอาที่เป็นอาสาจริงๆจังๆก็น่าจะขึ้นมัธยมอะครับกลุ่มผมหรือน้องๆหรือทุกๆคนที่มาทำอาสาตรงเนี้ยด้วยวัยที่แค่อายุ 15-20 เนี่ยผู้ใหญ่หลายคนก็บอกว่าเด็กแต่ ด้วยความคิดและด้วยสิ่งที่ทำผมว่ามันดูโตกว่าที่เขาพูดไปเยอะก็คือโดยส่วนตัวผมคือผมค่อนข้างที่จะสนิทกับทางมูลนิธิกระจกเงาเพราะว่าได้ไปช่วยงานที่สนามบินดอนเมืองมาในระยะหนึ่งผมก็เลยเป็นฝ่ายที่แบบเหมือนประสานงานเรื่องของที่จะนำไปแจกก็คือคิดว่าโอเคเราเป็นวัยรุ่นแล้วคือในกลุ่มผมมีตั้งแต่อายุ 15-20 ก็คือมันด้วยวัยที่ใกล้เคียงกันมันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันมากกว่าที่จะมา เป็นเหมือนเจ้านายลูกน้องอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าโอเคงั้นกลุ่มเราจะไม่มีชื่อกลุ่ม จะไม่มีหัวหน้าไม่มีประธานไม่มีเฮดแล้วผมก็ทำดำเนินงานกันมาตลอดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยความที่ด้วยวัยผมยังดูเป็นวัยรุ่นเนี่ยแล้วแบบค่อนข้างที่จะเหมือนยังไม่มีผลงานหน่วยงานต่างๆที่ผมไปขอของที่จะนำไปแจกไม่ว่าจะเป็นข้าวน้ำหรือยาอะไรต่างๆเขาค่อนข้างที่จะแบบเหมือนไม่ให้อะครับเพราะว่าเอาไปทำไมยังเด็กเขาก็ยังพูดอยู่คำเดิมๆว่ายังเด็กอยู่เลยทำได้เหรออะไรเงี้ยครั้งแรกเลยเป็นครั้งที่ประทับใจมากก็คือมีป้าคนหนึ่งเขาบอกว่า น้องช่วยเขียนชื่อและเบอร์โทรและลายเซ็นไว้ที่กล่องกล่องนี้ได้ไหมเขาบอกว่านี่คือข้าวกล่องกล่องแรกที่ได้มาตั้งแต่น้ำท่วมมา 2-3 วันหนูคือกลุ่มแรกที่เข้ามาผมก็เลยคิดว่าโอเคถ้าเขาทำงานกันดีจริงหรือเขาทำงานกันมีประสิทธิภาพจริงคำพวกนี้ผมคงยังไม่ได้ยินจาก คนเหล่านี้ผมก็เลยทำกันมาตลอดตลอดมันเป็นแรงผลักดันเรื่อยๆแล้วคือมันก็เลยเป็นเหมือนสิ่งที่ทำให้ประทับใจ
ไม่เหนื่อยไม่ร้อนครับทนได้ครับรู้สึกว่าทุกคนช่วยกันทำครับมันเกิดความสามัคคีกันนะครับ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ
มาช่วยตรงนี้มันดีกว่าที่จะอยู่บ้านอยู่เฉยๆ
อยากให้เมืองสะอาดก็มาช่วยแยกขยะค่ะ
มีรอยยิ้มให้เรามั่งอะไรอย่างนี้ก็มีความสุขค่ะ
คือเห็นทุกคนขอบคุณอะไรอย่างนี้ก็ดีใจมากอะค่ะ
ก็หลายๆคนมาช่วยกันค่ะมาจากต่างที่กันอะไรเงี้ยเห็นแล้วมันก็แบบประทับใจอะค่ะ
อย่างที่ผมบอกคือวัยรุ่น ในความคิดผมคิดว่าเป็นวัยที่มีพลังเยอะนะคิดจะทำอะไรแบบมันทำได้เต็มที่แล้วงานมันแบบเร็วมากออกมาได้เร็วมากถึงแบบบางทีจะดูห่ามๆดูแบบไม่รู้กาลเทศะบ้างอะไรบ้างแต่ว่า งานที่ออกมาผมคิดว่าแบบโอเคเลยสำหรับการทำงานพวกนี้แล้วในความคิดของผมเองผมคิดว่า คนที่จะมาทำอาสาควรที่จะมี2อย่างแค่นั้นก็คือแบบอย่างแรกคือ ถ้าคิดจะอาสาคุณต้องมีความเสียสละอย่างที่สองคือถ้าคุณคิดจะอาสาคุณต้องไม่เป็นภาระเพื่อนร่วมทีม เพราะว่าถ้าคุณเป็นภาระเพื่อนร่วมทีมเมื่อไหร่ เพื่อนร่วมทีมก็ต้องมาเป็นอาสาคุณอีกทีผมว่ามันเป็นภาระ ถ้าเราดูแลตัวเองได้นั่นแสดงหมายถึงความว่าเราไม่เป็นภาระเพื่อนร่วมทีมแล้วเราก็หลุดพ้นจากคำว่าเด็กที่ผู้ใหญ่เขาพูดกัน ก็ต้องขอบคุณขสมก.เขาอย่างมากเพราะว่าตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายที่ผมทำลงพื้นที่ช่วยเหลือคนเนี่ย ใช้รถเมล์สีครีมแดงของขสมก.ตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นเขต4เขต6หรือเขต3อะครับ
ในปัจจุบันคนรุ่นใหม่ถูกเรียกด้วยชื่อที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Generation Next Digital Generation แต่ที่คุ้นหูมากที่สุดอาจจะเป็นคำว่า Gen Y โดยนิยามคนรุ่นใหม่เหล่านี้อายุระหว่าง 11-28 ปี เหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา สังคมไทยกล่าวถึงบทบาทของ Gen Y มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะบทบาทในฐานะจิตอาสา โดยเฉพาะจิตอาสาที่เกิดขึ้นในโลกไซเบอร์ เช่น รู้สู้ฟลัด อาสาฝ่าน้ำท่วม ปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้สอดคล้องกับปรากฏการณ์ Gen Y และจิตอาสาในที่อื่น ๆ ทั่วโลก ผู้เชี่ยวชาญด้านงาน Center for Social Impact อธิบายว่า แนวโน้มที่ทำให้งานอาสาสมัคร กลายเป็นเรื่องที่น่าดึงดูดใจสำหรับคนรุ่นใหม่ เป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงหลักที่เกิดขึ้นในโลกอย่างโซเชียลมีเดียที่ทรงพลัง และสร้างอิทธิพลให้งานอาสาสมัคร กลายเป็นแนวโน้มที่น่าสนใจสำหรับคนกลุ่ม Gen Y ทั่วโลก ในหลายประเทศที่พยายามขับเคลื่อนเรื่องอาสาสมัคร เป็นเพราะเชื่อว่านอกจากงานอาสาสมัครจะช่วยผู้คนที่มาเป็นอาสาได้พัฒนาตัวเองแล้ว ในเวลาเดียวกันยังสร้างผลกระทบเชิงบวก ให้กับทั้งเศรษฐกิจและสังคม ผลวิจัยของ Volunteering in America องค์กรที่ส่งเสริมอาสาสมัครในสหรัฐอเมริการะบุว่า ในปีที่ผ่านมากว่า 8,100 ล้านชั่วโมง ที่อาสาสมัครจากทั่วประเทศกว่า 62 ล้านคนที่ลงแรง สละเวลามาทำงานอาสาสมัครให้กับโรงเรียน ชุมชน และองค์กรสาธารณกุศลนั้น คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 173 พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยหน่วยงานแห่งนี้เชื่อว่า ทุกๆวันที่เหล่าอาสาสมัครมาแบ่งปันความรู้ความสามารถในการแก้ไขปัญหาสังคมนั้น จะช่วยทำให้ประเทศนั้นแข็งแกร่งขึ้น จากน้ำท่วมที่เกิดขึ้นทำให้เราได้เรียนรู้ว่า เราสามารถค้นพบความงดงามได้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเลวร้ายที่สุด แต่แง่งามยามน้ำท่วมที่เราได้ค้นพบ ทั้งประโยชน์ของการสื่อสาร เรื่องราวของชุมชนเข้มแข็ง รวมถึงพลังของจิตอาสา จะไม่มีความหมายเลย หากเราไม่ได้เรียนรู้จากบทเรียนนี้ และนำมันไปใช้ในอนาคต ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป หากคนไทยรับมือกับปัญหาด้วยสติ แล้วก็สามารถนำบทเรียนในอดีตมาใช้ประโยชน์ได้ ปัญหาภัยพิบัติจะมาหนักหนาขนาดไหนก็ตาม เราจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ในที่สุด
ท่านผู้ชมครับ เราไม่รู้ว่าภัยพิบัติหรือวิกฤตจะเกิดขึ้นอีกครั้งในสังคมไทยเมื่อใด แม้ว่าช่วงเวลาแห่งความมหัศจรรย์จะช่วยให้เราฟันฝ่าความยากลำบากและวิกฤตที่เกิดขึ้นในสังคมไทยมาได้ หากแต่การวางแผนรับมือภัยพิบัติอย่างเป็นระบบโดยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องน่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งความมหัศจรรย์ที่แท้ของสังคมไทย และทั้งหมดนี้คือสยามวาระในสัปดาห์นี้ กลับมาพบกับสยามวาระได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ